กราบสวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วกับผม ตั้มหำต่งมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาหว่านข้าวโอ้ยหว่านข้าวว่าซั่นหว่านปุ๋ย หว่านปุ๋ยซอยอาจารย์ออดอาจารย์ออด
ครับผมกราบสวัสดีครับผมอาจารย์ออด104มาพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้กะ พอดีฝนตกฟ้าฮ้องน้ำกำลังเต็มทงเต็มทาพ่อได้หว่านปุ๋ยอยู่เขากำลังขึ้นใหม่ๆครับ
ตาไปเฮ็ดหยังมา
ฮะ
ตาไปเฮ็ดหยังมา
อันนี้ ไปวัดบ้านโพนหิน
อันนี้กะ เชฟทอนโคยโปครับ
ครับครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ได้มาไฮ่มานาของลูกของหลานก็เลย สิขึ้นมากินข้าวกันครับมื้อนี้สิเฮ็ด
อื้อหือ
แจ่วจุควายน้อยเกียกตมครับบ้านเฮาเอิ้น ควายน้อยเกียกตมครับ
ปาดซอย
นี่ซอยแบบ 4 คูณ 4 เลยครับพี่น้องเบิ่งมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มาไฮ่มานาเบิ่งปุ๋ยมาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำพุ่นน่ะ ก็เลยมากันสมความมุ่งมาดปรารถนาเดี๋ยวบ่ค่อยอยู่บ้านมื้อนี้ก็มาใส่ปุ๋ยใส่หยัง
ลอยกินเลย
ก็เลยได้ขึ้นมา มาเบิ่ง
แจ่วเพียพี่น้อง
มาพี่น้องเด้อ ได้ก็ได้ถึงบ่ยับเข้ามาอาจารย์ออด
ครับผม
บ่ทันแล้วเด้ เหลืออยู่ไฮ่หนึ่งพุ่นเด้อ
แจ่วขมครับ แจ่วขมเอาจุเดี๋ยวขอยักดอกกัน โอ้ยังได้ก็ขอตับหวาน
มันเป็นอาหารบ้านเฮาพี่น้อง
ครับ
จักสิกินหยังกันเลยเดี๋ยวเอาซื้อเนื้อมาเฮ็ดแล้วก็สิได้หว่านข้าวต่อ
แซ่บครับ
ทางเพิ่น
บ่เว้าหลายยายห่าง กินเลยบัดเนี่ย มันนี่สิราดเลยบ่
มาจุ่มเลยลงนี่เลย
จุ่มให้ราด
ราดเลยก็ได้ จุ่มเลยก็ได้ ควายน้อยเกียกตมพี่น้องเออ
จังเกียก
เออ มื้อนี้เนี่ยนี่มันไหล มันสิไหลตัวเฮียตั้ม เออ เนี่ย คักพี่น้องคักมา มา
เดี๋ยวเอาในห้องก่อน
นะ
เออ บังกล้องบ่ กล้องแนมเห็นบ่
เด้อพี่น้องเด้อ
สุดยอดเลยครับ
เรื่องไหนอาจารย์น็อต
แจ๋วเลยครับ คันได้กินจังซี่ กินจังซี่ คันได้กินจังซี่ ข่อยบ่ตายเป็นดอก
พอแล้ว บ่เว้า กินแล้ว บ่เว้า
ครับ
หรือว่าหมู
นี่ โอ้
โอ้ ของแท้ ควายน้อยเกียกตม ของแท้เลย
มีหยังคูณหยังนี่เขาเอิ้น
4 คูณ 4
4 คูณ 4 ครับผม
ควายน้อยเกียกตมเนี่ย
ควายน้อยเกียกตมครับผม หากิน
เป็นไงเฮียตั้ม เป็นไงรสชาติ
แจ๋ว
สุดยอดนะ
ก็ปากเว้าหลายอย่าห่างเลยพี่น้องเด้อ บ่ทันหมู่ ตับหวานครับ ตับหวาน
เฮ้ย มึงคือบ่ซื้อเหล้ามาให้กูเนี่ยวะ
เขาบ่ให้กินเหล้า
ฮะ
บ่ให้กินเหล้า
ไผบ่ให้กิน
บ้า กินออกเองเลย
โอ้ย จำพ่อแม่นน่ะมา
มันจะหว่านปุ๋ยบ่แล้ว
บ่แล้วเวียกเดียว กูว่าแล้วกูว่ามันขาดอันใดอันหนึ่งเนาะ
บอกเลยเอาข่อยบ่บอกแล้วข่อยจะกินอย่างเดียว
ก็กินด้วยกันเหรอ ครับ จำนั้นไหม ครับนี่ก็ตีกันหลายเถอะครับนั่นครับ
โอ้ แซ่บเลยน้อง
สุดยอดเลย กระป๋อมนี้ใจ สุดยอด เดี๋ยวพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อ สูตรผมเองครับมาให้มาหน้าไว้เฮ้า
แก้วแก้ว สุดยอด
แค่เมื่อยเข้าเมื่อยได้ปะ
เห็นว่ากินเหล้าแล้วก็เป็นลมตาปูตาปู
ครับ นี่ก็ย้อนเมาล่ะบ่เป็นหยังหรอก มื้อนี้ครับ มาไห้มาหน้าคือเก่าล่ะ ไปใส่ก็มีแต่ไห้แต่หน้าน่ะ
บอกเลยเจ้าข่อยบ่เว้าแล้วข่อยย่านบ่ทันหมู่
โอ้ตับหวาน
พอยดีว่ะ
สวัสดีพี่น้อง
ตับนะครับโอ้โห
ตัวเนี้ยเนี่ยสีนั้นพลอยดี มาขางัวหน่อยมันเนี่ย เขาขางัวหน่อยเขาเอื่นไปเอา ไม่ไปมา
มื้อใดก็มีแต่จุนะฮะ
ว้ายจะติกินนี่อย่างเนาะมาให้มาหน้าก็ได้ของมันง่าย มาต้มหุงอยู่หั่นเสียเวลา
กัดนักบอกนางไฟอีสานมันเฮามันก็กินกันจังซี่ล่ะ
ค่อยหน่อยเกิดกลมพี่น้อง
ครับ ลอง ยืดตอนมันงามนะครับ
บ่ได้เอาเลือดใส่เด้อ
มันเป็นลาบ เฮ้ยเฮ็ดเป็นคนหน่อยเกี่ยวต้มเนี่ยเขาใส่เลือดมาเบิ่จะกิน มันสิข้าว อันนี้ก็ข้าวพี่น้องข้าวเดียวเบิด นี่ครับอยู่ได้เบิดมือบ่เนี่ยหว่านปุ๋ยได้เบิดมือบ่เนี่ยเบิ่งข้างหลังมันหน้ามันเป็นธงน้อยๆนี่ล่ะเฝ้าไปเฮ็ดเวียกกันเด้อ สมอยากอยู่พี่น้องบ่ได้เฮ็ดเวียกก็บ่ได้กินมีแต่ไปหั่นไปนี่
ก็กินย่ำเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจังซี่ล่ะ แล้วมีงานเพิ่นมีเดี๋ยวก็ไปของเพิ่นเพิ่นก็เลี้ยงคือกันมาของผมผมก็เลี้ยงจังซี่ล่ะ
บ่เว้าได้กินอย่างเดียวเขา
ต่างคนต่างซอยกันจังซี่แหละครับ นี่แหละลูกอีสานตัวจริงครับ
นัวบ่เฮียตั้มนัวบ่
ดูดนิ้วอ่ะ
ขวดมาขวดมาคือต้มมันสิไหลนี่ เฮ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้ยตับหวาน
อมโอ้กันนะครับ
เนาะ
คำนี้เป็นแต่พออยู่ แจ่วเพียขมๆใส่บีพร้อมครับ
อ้าวโถ่ สุดยอดเลยว่ะจานอด สดเอาไงนะ
แซ่บเลยครับ
แซ่บแล้วเนื้อมันอมจุดจมเมื่อจุดจมเริ่มสีแห้งแล้วมันเริ่มเข้าแล้วเริ่มแซ่บแล้ว
พอยังท่อนค่อยปูแล้วเป็นคนปรุงแจ่วครับแจ่วแล้วแซ่บเลยครับ แจ่วขมใส่ขี้เพี้ย แล้วใส่หัวฉี่น้ำเห็นไหม
สุดยอด
สุดยอดเลยครับ
ก่อนที่เรามาเฮ็ดกินเฮาก็ระวังท้องระวังไส้เด้อพี่น้องเด้อ ก่อนจะเฮ็ดเพี้ยอูเพี้ยอูหยังก็ต้องต้มให้สุกกันครับพี่น้องเฮาค่อยเอามาเฮ็ดกินได้อย่าไปกินอูเพี้ยอย่าไปกินเพี้ยดิบๆเฮาก็ระวังเลี้ยงท้องไส้นำสุขภาพเฮานำพี่น้อง
แม่นครับ แม่น ความเล่าเว้าอีหลีครับ เล่าเว้ามานี่มีแต่ความจริงครับ คนพวกนี้บ่เคยตั๋วคนครับ
สุดยอดนะ
เล่า แจ๋วอีหลีครับเล่า คนดีของผมครับ
เสร็จบ่เนาะนะ
ครับ
ท่งสิบ่ปานใดว่าเบิ่งแล้วเด้นอนอยู่ใต้กกไม้แล้วคือเบิ่งท่งสิหมู่บ้านล่ะคือ
หน้าเจ้าของเด้อ
บ่ได้เงินแล้วข่อยอิ่มแล้วข่อยหนีแล้ว
นี้เด้อ
ว่า
ซอยได้ซ้ำซอยเด้อเจ้าของเมา
จังได๋เว้าจังซั่น กินข้าวแล้วสิหนีไผหนีมันอยู่
เดี๋ยวน้อยเดียวเหรอวะ
พูดแล้วยันลุงสาวไปแล้ว
เหลือบ่หลายดอก ข้าวเดียวก็แล้วเหลือบ่หลายดอก อีกบ่ละคู่ก็แล้ว เด้อข่อยสิข้ามมัน
โดนๆเลยมากินพี่น้องเอ้ย ครับ
นี่ครับ พี่น้องของโปรเราซอยกันจังซี่ครับยามมีการมีงานเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน น้ำหว่านข้าวหว่านน้ำหว่านปุ๋ยจังซี่น่ะนี่ล่ะ
นี่ล่ะภาษาอีสานเรียกว่าควายน้อยเกียกตมพี่น้องเฮาต้องเอาเพียมากันมาต้มให้มันสุกจะไปกินดิบๆเฮาแห้งระวังท้องไส้เสมอโรคภัยไข้เจ็บมันไว้
ว่าในดิบบ่เนี่ย ค่อยว่าค่อยแซ่บแจ่วเจ้าไหม
เฮ้ยครับเบิดแล้วว่าจะ
นี่ค่อยแซ่บแจ่ว
เฮ็ดจังกินเฮาอย่าไปเฮ็ดมาง่ายเลยมันกินดิบก็กินอยู่
เฮ็ดกินน่ะของต้องเฮ็ดให้ดีให้ถืกวิธีนำครับ แต่ว่ามันก็ถืกวิธีอยู่
ปาดได้ไหมใช้มีด
มีดพุ่นเด้อเจ้าไปห้องตองเลย
บ่ ซีกเอาบ่
แล้วแล้วเอา
บ้านเรา
โอโมเลยบัดเนี่ย โอ้ยเจ้าของหน้าแม่งเอาใจกันบ่เอาใจมือแรกมันสิบ่เลี้ยงเรา
เดี๋ยวจัดให้ครับ
เดี๋ยว
ให้เฮ็ดเวียกก่อน สามเขาหว่านปุ๋ยก่อน
เอาพี่น้อง แซ่บ
กันตบ เขาบังพร้อม
ย่านบ่เขา
เดี๋ยวครับ นี่ครับ นี่ทีมงานเดียวกันครับ นี่ครับ
นี่หมากแตง กินเอา โอ้ สุดยอดนะเจ้า
ฮักกันดีๆ ครับ
น้องพี่น้อง ตาปูดตาปู
ไปแม่นยังเลย วางตาตูบตาปัวก็ ถามเฮียตั้มหนดแล้วฮู้ดีครับ
พาเพิ่นไปวัด บัดนี้เพิ่นศรัทธาหลาย เพิ่นไปบูชาพระปิดตามา เพิ่นปิด เพิ่นได้ปิดได้ครั้งเดียว บัดนี้เขารอท่านแล้ว เอาอีกคำหนึ่งเนี่ย
ปาด
เฮ้ย นี่แหละแซ่บเนี่ย ของแท้ เอาอาจารย์วัด เอาอาหารสิงโต
ครับ
โอ้ อ้าปากแห้งๆ วันพระวัดป่าโยงในไว้เลย เต็มวัดอยู่ เดินนะ
ทั้งหมดทั้งมวล
ยิ้มเลย นี่หมด เนี่ย
ยิ้มเหมือนกันแล้วเนี่ยก็ได้ ยิ้มแล้วก็จะได้บอกพี่บอกน้อง จะได้เฮ็ดเวียกต่อตัว
เฮาแบบพี่บอกน้อง เฮาหาเฮ็ดเวียกกันนะ
คือแซ่บเลยเนาะ แซ่บ แซ่บอยู่ แซ่บ
แน่นเลยว่ะ โอ้ สุดยอด
เรื่องสิกินเลยครับ ทั้งเว้าทั้งยำนะครับ เรื่องมันพ่อแม่พี่น้องทุกคน
เอานี่ผัก เอาบ่ผัก เอา
คันไผบ่ลองบ่ฮู้เลยครับ
บ่ลองมันก็บ่ฮู้แล้ว เออ
สุดยอดเลยว่ะ แซ่บ
แจ๋ว พี่น้อง
ต้องลอง
ไปกล่าวลาเพิ่นเด้อ
ครับ ก็สำหรับมื้อนี้ครับ
เฮ็ดเวียก
ซดคำใหญ่ๆ ใส่ซ้อน
ขอกราบสวัสดีก่อนนะครับเรื่อง
เอาซ้อนซดคำใหญ่ๆ โซ่เพิ่นก่อน เอา ใส่ซ้อน
หว่านปุ๋ยกันทั้งนั้นแหละ แต่ว่ามันหิวข้าว
เอามา มา มา
ใช่ป่ะ ไปเอามาอยู่เด้อนะ โอ้ นี่เด้ เอานี่ ให้เราตักคำใหญ่ๆ นี่
คนหน่อยเกี่ยวต้มเลย
ครับ
พี่น้อง
ตับน้ำ
อาจารย์ออดสิโชว์
ครับ
เอา
กินอาหารอีสานกินนี่มันแซ่บ
นี่อาหารอีสานมันนะครับ พ่อแม่พี่น้องอยากอะ
บังโอโอ
ซื้อมาเฮ็ดกินนำครับ โอ้ โอ้ เอาตับแล้วนะ ครับ กินได้อีหลีครับ กินแซ่บอีหลีครับ
สุดยอด
แจ๋วเลยครับ ฝากไปเฮ็ดเวียกว่ามันหยังเนาะ พุ่น
เอากิน
เพิ่นพัดตาเพิ่น เพิ่นตาเพิ่น
สดอีก สดอีก สดอีก
เอาละ มันสิแค้น
เอ้ย สมอยากอยู่ สมอยากอยู่เนี่ย สมแอวอยากกินอยู่มื้อเช้าเนี่ย นี่ไปซื้อมาให้นะ ผู้ใดเฮ็ดก็บ่ถืกใจส่ำลุงเฮ็ดให้กินว่าซั่น ก็เลยมาเฮ็ดให้เพิ่นกินแล้วเลยมาหว่านปุ๋ยหว่านหยังนำกัน
เฮ็ดน้ำจิ้มก็แซ่บ
เอาครับ พี่น้อง มื้อนี้ก็ลูกหลานก็สิขอกล่าวคำลาได้บัดนี้ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับ
ครับ
สิพาอาจารย์ออดไปหว่านปุ๋ยอีกก่อน นี่ล่ะอีสานบ้านเฮาครับ วัฒนธรรมไทยเฮาก็กินแบบนี้แหละ วัฒนธรรมไทย วัฒนธรรมอีสานบ้านเฮา หลายคนเพิ่นก็บ่กินก็ขอโทษไว้นำเด้อครับ อันนี้ก็สำหรับผู้มักเนาะครับ สวัสดีครับ
ใส่คู่เจ้าเด้ คู่ปุ๋ยอะ
คู่ปุ๋ยหาย
ว้าย
ไปแล้ว
จะได้บ้านช่วยกันดิ
สวยมาก เอาใส่